พระคาถารอดพ้นภัย พระคาถารอดพ้นภัยนี้ท่านให้สวดภาวนาห้าจบ ขออธิษฐานจิตให้รอดพ้นปลอดภัยจากอันตรายทั้งหลายทั้งปวงหรือเคราะห์กรรมทั้งหลายทั้งสิ้น ตั้งนะโมสามจบแล้วบริกรรมพระคาถาว่า อิติภควาภควาพุทโธภควา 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 อิติภควาภควาพุทโธภควาขอให้ปลอดภัยจากเคราะห์กรรมและอันตรายทั้งหลายทั้งสิ้นด้วยเทอญ